สวัสดีเพื่อนสมาชิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ พาทุกท่านมาชมโบราณสถานวันนี้จะชม กันแบบยาวๆหลายๆจุดนะครับ ต่อเนื่อง เป็นโบราณสถานที่อยู่ฝั่งทิศตะวันตกของวัดพระแก้วครับ ข้ามถนนจากศาลหลักเมืองมา มีทั้งหมดหกวัดที่อยู่ในทุ่งกว้างของเมืองกำแพงเพชรในเขตกำแพงเมืองนะครับ วัดกลางนครที่ท่านกำลังได้รับชมอยู่ตรงนี้นะครับ จะข้ามถนนจากวัดพระแก้วมา ในส่วนของโบราณสถานที่หลงเหลืออยู่นะครับ ในส่วนวัดกลางนคร จะมี สถูปที่เป็น ฐานเขียงสี่เหลี่ยมสามชั้น แล้วก็ชั้นถัดไปเป็นฐานบัว บัวคว่ำบัวหงาย มีลูกแก้วสองเส้นนะครับ เป็นสถูปขนาดเล็ก แล้วก็มีวิหาร ที่ด้านหน้าก็มีบันไดทางขึ้น สองทางครับ ในส่วนของด้านบนวิหาร มีฐานชุกชี ครับเป็นฐานองค์พระพุทธรูป เราจะเห็นร่องรอยอยู่ด้านโน้นนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือก็เป็นมาตรฐานของ วิหารครับ ก็คือมี การก่อ ศิลาแลงขึ้นมา เป็นฐานยาวๆ เป็นอาสนะสงฆ์ เราจะเดินชม บรรยากาศของวัดกลางนคร ครับซึ่งส่วนที่หลงเหลืออยู่จะมีเท่านี้นะครับ ก็คือสถูปขนาดเล็ก แล้วก็ วิหาร ในส่วนของวิหารก็มี ฐานพระพุทธรูปอยู่ด้านในซุ้มครับ เมื่อเดินเข้ามาชมใกล้ๆจะเห็น ฐานปัดนะครับ ฐานพระพุทธรูปที่เป็น บัวหงาย มีเส้นลูกแก้วสองเส้น ครับ นี่คือ วัดกลางนคร โบราณสถานจุดที่หนึ่ง ในทุ่งกว้างส่วนนี้นะครับ ผมใช้คำว่าทุ่งเนื่องจากโดยรอบนั้น ก็จะเป็น ทุ่งโล่งๆครับที่อยู่ในเขตกำแพงเมือง ในส่วนของวัดกลางนคร ก็ถือว่าเป็นวัดที่อยู่ใกล้ เจดีย์ช้างเผือกของวัดพระแก้วที่สุดนะครับ เพียงแต่มีถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่ง จากกำแพงเพชรไปสุโขทัย ขั้นกลาง ที่ท่านมองเห็นมีรถวิ่งอยู่ด้านโน้นนะครับ นั่นเป็นถนนที่จะไปสุโขทัยที่ขั้นกลางระหว่าง พื้นที่โซนวัดพระแก้ว กับวัดกลางนคร ก่อนที่จะไปชมวัดที่สองให้ชมบรรยากาศโดยรอบก่อนนะครับ ร่มรื่นมากๆบางวัน ตอนเช้าเห็นมีเพื่อนสมาชิกบางท่าน จักรยานรถยนต์ มอเตอร์ไซค์มานั่งจิบกาแฟบริเวณใกล้ๆนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปวัดที่สองต่อไป วัดที่สองในส่วนของ ทุ่งในเขตกำแพงเมืองครับที่พามาชมคือวัดดงมูลเหล็กเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมวัดดงมูลเหล็กด้านในกัน โบราณสถานที่หลงเหลืออยู่ของวัดดงมูลเหล็ก จะมีวิหารตั้งอยู่ด้านหน้านะครับซึ่ง วิหารก็จะเป็นฐานปัดฐานปัดก็คือฐานบัวคว่ำบัวหงายเหมือนฐานองค์พระพุทธรูปนั่นเองครับ เรามองจากด้านหน้าเราจะเห็น ส่วนของวิหารที่มีบันไดทางขึ้นแล้วก็มี อาสนะสงฆ์ ครับอยู่ด้านซ้ายของคลิปที่ท่านมองอยู่นะครับ เมื่อเดินขึ้นไปบน วิหารจะ มองเห็นฐานชุกชี ในขณะเดียวกันในส่วนฐานพระพุทธรูปที่อยู่ด้านบน ครับ ก็เป็นเหมือนมีแอ่งลงไป ด้านล่างนะครับ นี่คือในส่วนของฐานพระพุทธรูปที่อยู่ด้านบนวิหาร เมื่อเดินเลยไปด้านหลัง จะเห็น เจดีย์ประธานนะครับเห็นสถูปประธาน ที่ฐานเขียงแปดเหลี่ยม ส่วนชั้นถัดขึ้นมา ด้านในเราจะเห็นวงกลมนะครับที่เป็นอิฐ ด้านนอก มีศิลาแลงอีกชั้น ที่เป็นแปดเหลี่ยม ก็เหมือนเราได้ผ่าดูด้านในเหมือนได้เห็นลักษณะด้านใน ส่วนด้านบนนะครับ ด้านบนก็ได้องค์ระฆัง ก็ได้พังทลายลงครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ให้ท่านได้ชม เจดีย์ประธาน ของวัดดงมูลเหล็ก ฐานด้านล่างเป็นฐานเขียงแปดเหลี่ยม ที่วัดดงมูลเหล็กนั้น จะเห็นมีเจดีย์รายอยู่ด้วยนะครับ มีเจดีย์รายอยู่สองจุดนะครับสององค์ นี่คือเจดีย์ราย ครับที่เราเห็น อยู่ด้านหลัง เจดีย์ประธานครับ ส่วนมาที่ ใต้ต้นมะขามเทศนะครับ ก็จะมี ฐานของเจดีย์ราย อีกองค์หนึ่งอยู่ด้านนี้นะครับ ที่ท่านกำลังชมนี้คือ วัดดงมูลเหล็กครับ มีมุมสวยๆบรรยากาศดีๆ ของวัดดงมูลเหล็กที่อยากจะให้ได้ชมนะครับ สถานที่ที่นำชมวันนี้โบราณสถานกลุ่มนี้จะ อยู่นอกพื้นที่การท่องเที่ยวหลักเนื่องจากจะอยู่กลางทุ่ง ขับรถด้านนอกจะดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับ ทำให้ทำให้ไม่ค่อยมีผู้คนแวะเข้ามานัก ครับให้ได้ชมมุมนี้อีกครั้งหนึ่ง ได้เห็น ส่วนประกอบนะครับ ชั้นในที่เป็นอิฐแล้วก็ชั้นนอกที่เป็น ศิลาแลง ส่วนที่หลงเหลืออีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น เรื่องของกำแพงวัดนะครับ ที่เห็นศิลาแลงเป็นฐานปักไว้บริเวณนี้ เราจะเดินออกจากวัดดงมูลเหล็กไปวัดต่อไป โบราณสถานลำดับต่อมาที่พามาชมครับคือวัดมะขามเฒ่า ก็เป็นวัดที่อยู่ถัดมาจากวัดดงมูลเหล็ก วัดมะขามเฒ่ามีวิหารที่ฐานไม่สูงมากครับ เดี๋ยวเราชม ส่วนประกอบที่เหลืออยู่ก็คือมีส่วนของวิหารแล้วก็เจดีย์ประธาน ที่มีต้นมะขามอยู่ด้านหลัง ผังของวัดมะขามเฒ่าก็ยังคงเรียงตัวในแบบตะวันออกตะวันตกนะครับ วิหาร อยู่ด้านหน้า แล้วก็มีส่วนที่เป็น ด้านบนก็จะมี เหมือนฐานพระพุทธรูปนะครับแต่ก็ เหลือส่วนน้อยแล้วนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเห็น ฐานเขียงสี่เหลี่ยม ที่อยู่ด้านล่าง แล้วถัดขึ้นไปถึงจะเป็นองค์ระฆังซึ่ง ก็มี ต้นมะขามขึ้น คลุมนะครับ ที่นี่จึงชื่อว่าวัดมะขามเฒ่านะครับ ครับนี่คือเจดีย์ที่มีต้นมะขามอยู่เรียบร้อยนะครับ ผมให้ได้ชมโดยรอบสักนิดหนึ่งนะครับ ส่วนนี้คือ สถูปประธานหรือเจดีย์ประธานของวัดมะขามเฒ่า ที่มีต้นมะขาม โอบไว้เรียบร้อยนะครับรากลำต้น ก็เลยปรากฏเห็น ชัดเจนในส่วนเฉพาะฐานเขียง แล้วก็ชั้นถัดไปเหมือนจะเป็นวงกลมนะครับ ลองหามุมสวยกันสักนิดหนึ่งก่อนจะไปวัดถัดไป ถ้าเราได้มาเดินชม ในภาคสนามจริงนะครับจะได้เห็นว่า โบราณสถานที่ตั้งอยู่กลางทุ่ง เป็นอย่างไรนะครับ มีความเงียบเหงาโดดเดี่ยวอยู่แบบไหนในยุคปัจจุบันนะครับ ที่ด้านนอกก็จะเป็น ถนนโดยรอบของอุทยาน จุดที่ผมยืนอยู่นี้นะครับที่มาถ่ายคลิปให้ท่านได้ชม ด้านนอกจะเป็น กำแพงเมืองที่มีใบเสมา ที่มีศิลาแลง สวยๆครับ ฝั่งที่มองนี้มองไปฝั่งทิศใต้ของกำแพงเมืองนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะเดินไปวัดถัดไปนะครับ โบราณสถานลำดับถัดมา วัดโพใหญ่ ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่อยู่ตั้ง ขออภัยครับตั้งอยู่แนวเดียวกันกับ เมื่อสักครู่ที่เป็นวัดมะขามเฒ่าด้านโน้นที่เราเห็นร่องรอยฝั่งโน้นนะครับ อยู่ระดับมุมเดียวกัน ครับเรามาชมวัดโพใหญ่กัน ที่เห็นด้านหน้าก็จะเป็นวิหารที่ฐานไม่สูงมากนะครับ เป็นวิหารของวัดโพใหญ่ ที่มีอาสนะสงฆ์ บนอาสนะสงฆ์เราก็จะเห็นเสา อยู่ด้วยนะครับเนื่องจากเป็นการรองรับหลังคาด้วยครับ ชื่อของวัดโพใหญ่ก็มาจากการที่ ช่วงของการมาบูรณะนะครับ ก็จะ เห็นว่ามี ต้นโพที่ขึ้นคล่อมในส่วนของเจดีย์ประธาน เรากำลังเดินไปที่เจดีย์ประธานที่อยู่ด้านหลังวิหารซึ่งด้านบนวิหารก็จะมีฐานชุกชีฐานพระพุทธรูปอยู่นะครับเห็นร่องรอยอยู่ด้านบน เป็นวิหารที่ไม่สูงครับ ประมาณสี่สิบเซน ส่วนด้านหลังที่เราเห็นนะครับจะมีฐานเขียงสี่เหลี่ยม ในอดีตจะมีต้นโพขนาดใหญ่ ที่เราเห็นร่องรอยรากของโพอยู่ตรงนี้ครับ ตอนนี้ก็ตามอายุไขนะครับ ตามช่วงเวลา ช่วงก่อนจะเป็นต้นโพขนาดใหญ่ ครับนี่คือร่องรอยที่เหลืออยู่ เป็น รากของต้นโพ พอมีการตัดต้นโพแล้วก็บูรณะ นำส่วนของต้นโพออกก็จะเห็นมี ส่วนของศิลาแลงนะครับ ก็กระจัดกระจายมา เห็นร่องรอยภายใน ขององค์เจดีย์ประธาน ครับ แล้วก็เดินมาด้านหลัง เราก็มาเห็น ส่วนของวิหาร ครับอยู่ด้านนี้ ครับ สำหรับมุมที่สวยงามนะครับ มุมสูงๆเราก็จะเห็นรายละเอียดส่วนประกอบสำคัญสำคัญนะครับ ของวัดโพใหญ่ การมาชมวัดในชุดนี้ที่ผมนำเสนอในคลิปนี้ ต้องใช้วิธีเดินลัดทุ่ง ครับ ทุ่งกว้างในเขตพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์ ก็แนะนำนะครับ รองเท้าถ้าเป็นหน้าฝนก็อาจจะเปียกชื้นด้านล่าง ก็ระมัดระวังสัตว์เลื้อยคลานส่วนหนึ่งนะครับ เนื่องจากก็ ชื้นฝนตกก็จะมีเหยื่อของสัตว์เลื้อยคลาน วงเล็บงูนะครับ ฝากไว้ด้วยดูแลเวลามาท่องเที่ยวครับ วัดถัดมาครับ เดินเฉียงมาเล็กน้อย เฉียงมาทางประตูผีนะครับ ชื่อว่าวัดป่าพริก ครับ วัดป่าพริกก็จะมี วิหาร ตั้งอยู่ด้านหน้า มีทางขึ้นบันไดทางขึ้น บันไดเดียวนะครับ เมื่อเรายืนอยู่ด้านหน้าวิหารวัดป่าพริก จะเห็นชัดเจนถึงความเขียวขจี ความสวยงามของทุ่ง โบราณสถานเมืองกำแพงเพชร ครับ เมื่อเดินขึ้นมาก็จะเป็นวิหารที่ไม่ใหญ่โตมากนะครับ เล็กๆ ไม่กี่ห้อง แต่ละห้องก็ขนาดเล็กนะครับ ด้านหลัง มองเห็นสถูปที่ไม่ใหญ่มากนะครับ สถูปขนาดเล็ก ที่มุมท้ายวิหาร จะเหมือนมีโกลนศิลาแลงขององค์พระพุทธรูปอยู่ด้วยนะครับ มีสองโกลน ลักษณะโกลนศิลาแลง ส่วนปูนที่โอบ แต่งเป็นรูปพระพุทธรูปนั้นก็ ออกไปหมดแล้วนะครับ ด้านหลัง ก็จะเป็น สถูป ที่ ฐานเอียง ขึ้นด้านบนนะครับ แล้วก็จะมี องค์ระฆังอยู่ด้านบน เราชม มุมสูง ของฐาน สถูปประธานที่ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ ของวัดป่าพริก ป่าพริกนะครับ ขออภัยครับ วัดป่าพริก แล้วก็มองกลับไปยัง ทิศทางของการตั้งเรียงตัว ตะวันออกตะวันตกนะครับ วิหารจะอยู่ด้านโน้น วัดสุดท้ายในกลุ่มของโบราณสถาน กลางทุ่ง เมืองกำแพงเพชรนะครับ คือวัดป่ากล้วย ก็ตั้งอยู่เกือบจะ ใกล้กับป้อม ตะวันตกเฉียงเหนือ ของกำแพง ด้านหน้าที่เห็นตรงนี้นะครับ เป็นวิหาร ที่มีทางขึ้นสองทาง ของวัดป่ากล้วย ช่วงนี้เป็นช่วงที่ หญ้าที่เจอฝนใหม่กำลังเขียวงามสวยงามพอดีครับ ก็เลยได้ชมบรรยากาศสวยๆของวัดของโบราณสถาน เมื่อเดินขึ้นมาด้านบน เราจะเห็นฝั่งซ้ายนี้นะครับ มีก่อขอบเขตยาวๆ เป็นอาสนะสงฆ์ ครับแล้วก็มี ฐานชุกชี ฐานองค์พระพุทธรูปอยู่ด้านบนด้วยครับ ด้านบนของฐานพระพุทธรูปจะเห็นมีโกลน พระพุทธรูปนะครับ ที่เป็นขัดสมาธิราบ อยู่สองโกลน ที่หลงเหลือเฉพาะส่วนหน้าตักนะครับ ที่วัด ป่ากล้วย จะไม่มี ร่องรอยของสถูป หรือเจดีย์ประธานที่อยู่ด้านหลังนะครับ จะมีเฉพาะส่วนที่เป็นเหมือนฐานพระพุทธรูป ที่อยู่ด้านบนวิหาร เราจะลงไปข้างล่างแล้วเรามองมุมสูงด้วยกันครับ บรรยากาศที่สวยงามนะครับเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากของ โบราณสถานที่อยู่ กลางทุ่งเมืองมรดกโลกกำแพงเพชร วัดที่กำลังได้ชมปิดท้ายนี้ โบราณสถานวัดป่ากล้วยนะครับ โดยสรุปภาพรวมทั้งหมด ที่นำชม ทั้งหมดนี้จะเป็นวัดที่มีแบบแผนในการเรียงตัว ทิศตะวันออกตะวันตก วิหารส่วนใหญ่ก็จะมี ฐานชุกชีหรือฐานพระพุทธรูป ส่วนวิหาร บางวัดก็จะมีฐานปัดก็คือฐานบัวคว่ำบัวหงาย ครับ แล้วก็บางวัดก็จะมี สถูป แต่เป็นสถูปขนาดย่อม จากข้อสันนิษฐาน ในช่วงการบูรณะวัดที่อยู่ในเขตเมือง ที่อยู่ในเขตกำแพงเมืองจะเป็นวัดที่ไม่มี พระสงฆ์จำพรรษานะครับ จะเป็นวัดที่สร้างขึ้นมา แล้วก็ประกอบพิธีทางศาสนาพุทธศาสนาในยุคสมัย เมื่อเทียบอายุนะครับก็คือพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อยุธยา ตอนปลาย โทษครับขอขออภัยอยุธยาตอนกลางนะครับ อยุธยาตอนกลางซึ่งรับอิทธิพลช่วงสุโขทัยตอนปลาย มาต่อเนื่อง บางโบราณสถานจึงมีการผสมผสาน ของศิลปะสุโขทัย บวกกับอยุธยาตอนกลางด้วยนะครับ เดินจากวัดป่ากล้วยมาประมาณ หกสิบ เมตรนะครับ ก็จะมาถึง กำแพงเมืองที่สวยงาม เดี๋ยวผมจะให้ชม มุมสูงๆ ปิดท้ายคลิปเล็กน้อยครับ ครับนี่คือส่วนหนึ่งของกำแพงเมืองกำแพงเพชรที่ ก่อด้วยศิลาแลงมีใบเสมานะครับความยาวทั้งหมดของกำแพงเมืองจากการคำนวณก็อยู่ที่ ห้าพันสามร้อยสิบสาม เมตร ครับ โดยรอบกำแพงเมือง ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปโบราณสถานเมืองกำแพงเพชร ขอให้ท่านมีความสุขความสนุกในการชมครับ แล้วติดตามเรื่อยๆอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในการ ติดตามคลิปใหม่ๆครับ ผมให้ชมมุมสูงๆ กำแพงเมือง ของกำแพงเพชรนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีทุกท่านครับ